สวัสดีครับนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับการเรียนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาการใช้โปรแกรมวาดรูป รายวิชาเพิ่มเติมของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครับ การใช้งานโปรแกรมวาดรูปรายวิชาเพิ่มเติมที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือโปรแกรม Paint นะครับ รายวิชาเพิ่มเติมนะครับ การใช้โปรแกรมวาดภาพ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของโปรแกรม Paint นะครับ นักเรียนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วในการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา หรือในช่วงอนุบาล 3 ที่นักเรียนได้เรียนนะครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint นะครับ หรือโปรแกรมวาดภาพนะครับ ก็คือรูปจานสีกับพู่กันนะครับ โปรแกรม Paint นี้ก็มีหน้าที่ใช้สำหรับวาดภาพ แล้วเราก็สามารถตกแต่งรูปภาพที่เราวาดขึ้นมาได้นะครับ ใส่สี หรือจะใส่ลักษณะพิเศษ หรือจะใส่รูปแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับผม
เรามาดูนะครับการเข้าโปรแกรม Paint นะครับ วิธีที่ 1 จะมีขั้นตอนดังนี้ การเข้าโปรแกรม Paint เนี่ยเราจะมีวิธีการขั้นตอนก็คือ 1 เลยนะครับ เราจะดูที่หน้าจอเดสก์ท็อปของเราสี่เหลี่ยมๆเนี่ยสีฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีรูปสัญลักษณ์ต่างๆ สัญลักษณ์ต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอเราจะเรียกว่าไอคอนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นสัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint แล้วก็คือสัญลักษณ์คือรูปจานสีกับพู่กัน เมื่อนักเรียนเจอจานสีพู่กันแล้ว นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกเข้าโปรแกรมที่รูปสัญลักษณ์ก็คือจานสีพู่กันคือโปรแกรม Paint เนี่ยจะไปคลิก 2 ครั้งเพื่อที่จะเข้าโปรแกรม Paint ได้ทันทีเลยครับ การเข้าโปรแกรม Paint วิธีที่2นะครับผมก็จะมีขั้นตอนดังนี้ วิธีที่2นะครับในกรณีที่หน้าเดสก์ท็อปไม่มีไอคอนหรือสัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint ปรากฏอยู่ ให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนที่ 1 และ 2 ดังที่แสดงในภาพนี้นะครับ แล้วคลิกซ้ายเพื่อเข้าโปรแกรมได้เลยนะครับผม ในรูปที่ 1 ในวงกลมที่ 1 อันนี้นะครับ สัญลักษณ์ก็คือเหมือนรูปธงนะครับ ที่จะคลิกเข้าโปรแกรมแต่ในบางเครื่องนะครับ อาจจะเป็นปุ่ม Start นะครับ ถ้าเป็นปุ่ม Start ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Start ได้เลย ถ้าเป็นรูปธงแบบดังภาพอันนี้ก็ให้คลิกที่รูปธงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาแล้ว ก็จะมีหน้าต่างคำสั่งเด้งขึ้นมานะครับ เมื่อหน้าต่างคำสั่งเด้งขึ้นมาแล้ว ก็ให้นักเรียนหารูปหรือไอคอนนะครับ สัญลักษณ์ของโปรแกรม Paint ถ้านักเรียนเจอแล้วดังวงกลมที่2นะครับ นักเรียนก็จับเมาส์ไปนะครับ คลิกซ้ายสามารถคลิกเข้าโปรแกรมได้ทันทีเลยครับ ต่อมานะครับโปรแกรม Paint เนี่ยเราจะมาเรียนรู้นะครับทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือในโปรแกรม Paint นะครับว่าเครื่องมือต่างๆในโปรแกรม Paint เนี่ยมีประโยชน์อะไรนะครับใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับและแต่ละเครื่องมือแต่ละเครื่องมือเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ เรามาดูชุดคำสั่งเครื่องมือที่ 1 ก็คือในแถบไฟล์นะครับนักเรียนเห็นในกรอบสีแดงๆหรือเปล่านะครับนักเรียนจับเมาส์ไปคลิกในช่องสีน้ำเงินที่มีลูกศรเล็กๆเมื่อคลิกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างคำสั่งเล็กๆเด้งออกมานะครับนั่นก็คือคำสั่งที่ 1 ก็คือ new คำสั่งที่ 2 ก็คือ open คำสั่งที่ 3 ก็คือ save คำสั่งที่ 4 ก็คือ save as คำสั่งที่ 5 ก็คือ print นะครับตามรูปภาพเลยนะครับ ครับต่อมานะครับเรามาดูนะครับว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งเมื่อสักครู่นี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างคำสั่ง new นะครับก็คือการสร้างชิ้นงานใหม่นะครับคำสั่งที่ 2 และคำสั่งที่ 3 เมื่อกี้ก็คือ save และ save as ก็คือบันทึกชิ้นงานนะครับ คำสั่งที่ 4 นะครับ open นะครับก็คือ การเปิดชิ้นงานเก่าขึ้นมาแก้ไขนะครับเวลาเราจะแก้ไขแล้วก็เปิดงานหางานเก่าแล้วก็ open ขึ้นมานะครับ คำสั่งที่ 5 ก็คือ print นะครับนะก็คือทำการพิมพ์ชิ้นงานเนี่ยออกทางกระดาษนะครับ เรามาดูคำสั่งในชุดที่2นะกันต่อเลยนะครับในแถบเมนูคลิปบอร์ดนะครับ ใน กรอบสีแดงๆนักเรียนเห็นไหมครับมีอยู่ 3 คำสั่ง 3 รูปนะครับรูปที่1นะครับคำสั่งก็คือ place นะครับก็คือคำสั่งวางนะครับสัญลักษณ์ก็เป็นเหมือนรูปกระดานเล็กๆนะครับคำสั่งที่ 2 ก็คือตัดนะครับ cut นะครับเป็นรูปกรรไกรคำสั่งที่ 3 คัดลอกนะครับ copy นะครับเป็นเหมือนรูปกระดาษ 2 แผ่นนะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับว่าคำสั่งทั้ง3คำสั่งมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ place นะครับ place นะครับ ใช้นะครับวางภาพที่ทำการคัดลอกหรือ Copy ไว้แล้วนะครับคำสั่งที่ 2 รูปคัดนะครับคัดนะครับใช้ตัดภาพที่ทำการเลือกไว้แล้วนะครับ คำสั่งที่ 3 Copy นะครับ Copy นะครับใช้คัดลอกภาพที่เลือกไว้แล้วนะครับ เรามาดูเครื่องมือในแท็บเมนูนะครับชุดที่ 3 กันเลยก็คือ Image นะครับ ใน Image นี้นะครับก็จะมีเครื่องมืออยู่ 3 ชิ้นหลักๆที่เราใช้กันก็คือ 1 นะครับการเลือก Select นะครับ 2. ตัดภาพ ก็คือ Crop นะครับ 3. หมุนภาพนะครับก็คือ Rotate นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าทั้ง 3 แบบเครื่องมือนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ 1 เลยครับ Select ก็คือการเลือกแบบสี่เหลี่ยมเป็นการเลือก บางส่วนของภาพนะครับแบบสี่เหลี่ยม ส่วนที่ 2 Crop นะครับก็คือใช้ในการตัดภาพจากที่ใช้เครื่องมือ Select เลือกเอาไว้แล้วนะครับ 3 นะครับ Rotate นะครับใช้หมุนภาพหรือกลับรูปภาพตามทิศทางต่างๆนะครับผม เรามาดูชุดเครื่องมือนะครับ ในชุดที่ 4 ในแถบเครื่องมือนะครับ Tool นะครับ Tool ก็จะมีเครื่องมือเยอะแยะเลยนะครับ ในสี่เหลี่ยมสีแดงเห็นไหมครับ มีอยู่ 6 สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ที่ 1 คือดินสอ 2. ถังสีนะครับ 3. การพิมพ์ข้อความตัว A นะครับ 4. ยางลบ 5. หลอดดูดสี 6. ย่อขยาย นะครับ เรามาดูกันเลยว่านะครับ สัญลักษณ์ 3 ชุดแรกนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ และใช้ทำอะไรกันบ้าง รูปที่ 1 เลยก็คือดินสอนะครับ ใช้ในการวาดหรือคือเขียนอย่างอิสระ ขั้นตอนหรือวิธีการใช้เวลานักเรียนใช้นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกที่รูปดินสอนะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถ มาเขียนหรือวาดลงในพื้นที่สีขาวๆในโปรแกรม Paint ได้เลยนะครับ รูปที่ 2 ก็คือถังสีนะครับ ใช้เทสีลงในบริเวณที่นักเรียนต้องการ อย่างเช่น สมมุตินักเรียนวาดภาพไปแล้ว นักเรียนวาดภาพดวงอาทิตย์วงกลมๆนะครับ นักเรียนอยากจะเทสี นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกที่ถังสี เสร็จแล้วนักเรียนต้อง ไปเลือกสีนะครับ ในแถบเมนูสีนะครับ เลือกสีเสร็จแล้ว นักเรียนก็จับถังสีเนี่ย มาเทในรูปวงกลมพระอาทิตย์ที่นักเรียนวาดเอาไว้นะครับ รูปที่ 3 ก็คือตัว A นะครับ ใช้พิมพ์ข้อความลงในชิ้นงาน อย่างเช่น นักเรียนพิมพ์ชิ้นงานเสร็จแล้ว นักเรียนอยากจะพิมพ์ชื่อนะครับ ของนักเรียนลงไป นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกที่ตัว A เมื่อจับเมาส์เสร็จแล้วปุ๊บ นักเรียนก็จับเมาส์ กดค้างไว้ก็คือการคลิกเมาส์ค้างไว้เพื่อที่จะสร้างช่องในการพิมพ์ในพื้นที่ว่างนะครับ นักเรียนกดค้างไว้ลากไว้เลยนะครับ แล้วจะปรากฏช่องเส้นปะขึ้นมา แล้วนักเรียนก็สามารถ พิมพ์ชื่อนักเรียนใส่ไปในช่องนั้นได้เลยนะครับ เรามาดูคำสั่งชุดที่เหลือกันต่อเลยนะครับ ยางลบนะครับ ใช้ลบในส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้านักเรียนต้องการใช้คำสั่งยางลบ นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกที่คำสั่งยางลบเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถมาลบรูปภาพหรือข้อความที่นักเรียนพิมพ์ไปแล้ว หรือเขียนไปแล้ว ลบออกได้ทันทีเลยนะครับผมต่อมาหลอดดูดสีนะครับ ใช้เลือกหรือดูดสีในบริเวณที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น สมมุตินักเรียนวาดรูปวงกลม 2 รูปนักเรียนรูปที่ 1 นักเรียนใส่สีแดง รูปที่ 2 นักเรียนก็อยากใส่สีแดงอีกนะครับ นักเรียนก็จับหลอดดูดสีคลิกคำสั่งที่หลอดดูดสีแล้วก็ไปดูดสีแดงในรูปวงกลมรูปที่ 1 เสร็จแล้วก็สามารถจับเมาส์ไปคลิกเทในรูปที่ 2 ได้เลยนะครับผม รูปที่ 3 ก็คือแว่นขยายใช้ในการย่อหรือขยายรูปภาพขึ้นมาดูนะครับ อย่างเช่น เวลานักเรียนวาดภาพแล้วนักเรียนต้องการเทสี สิ่งที่นักเรียนต้องตรวจสอบก่อนก็คือ เส้นที่นักเรียนวาดภาพ นั้น วาดภาพเส้นติดกันหรือเปล่า หรือเส้นต่อกันหรือเปล่า ในโปรแกรม Paint เนี่ยเวลาเราเทสีเนี่ยถ้านักเรียนวาดภาพเส้นไม่ติดกันหรือเส้นไม่ต่อกัน เวลานักเรียนเทสีแล้วสีมันจะ ล้นออกมาเต็มหน้าจอไปเลย อย่างเช่น ถ้าสมมุตินักเรียนวาดภาพวงกลมนะครับ แต่เวลาวาดแล้ววาดวงกลมไม่ครบนะครับ วาดเส้นไม่ติดกัน 360 องศา หมุนไม่รอบนะครับ เวลานักเรียนเทสีเสร็จปุ๊บสีมันจะรั่วออกมาเลยนะครับเนี่ยแว่นขยายใช้ในการขยายดูรูปภาพ หรือขยายดูชิ้นงานที่นักเรียนวาดแล้วได้นะครับผม เรามาดูในชุดคำสั่งที่เหลือกันเลยนะครับ ในกรอบสีแดงก็จะคือคำสั่งการเลือกแปรงสีนะครับ เมื่อนักเรียนต้องการใช้ก็เช่นเดิมนะครับ นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิก เมื่อคลิกเสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้นักเรียนเลือกนะครับ ก็จะมีทั้งพู่กัน มีทั้งดินสอสี มีทั้งปากกานะครับ และมีทั้งกระป๋องสี นะครับ ถ้านักเรียนอยากจะใช้อันไหน นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกนะครับ แล้วก็สามารถเลือกสีแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม เรามาดูกันต่อในคำสั่งช่องสีดำนะครับ ก็คือนะครับคำสั่งรูปร่างนะครับ รูปร่างนี้หรือเลือกเส้นนะครับ ก็จะมีทั้งคำสั่งเส้นตรงเส้นโค้งนะครับ รูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยมรูปดาวนะครับ เช่นเดียวกันถ้านักเรียนต้องการวาดสมมตินักเรียนอยากวาดรูปดาว นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกที่รูปดาว และนักเรียนก็มาวาดในพื้นที่กระดาษในโปรแกรม Paint นะครับ ความเล็กความใหญ่ของดาวนะครับ อยู่ที่นักเรียนนะครับ ถ้านักเรียนต้องการอยากได้ดาวดวงใหญ่ๆนักเรียนก็ จับเมาส์คลิกค้างไว้ นะครับ แล้วก็ลากออกมานะครับ ก็จะได้ดาวดวงใหญ่ แต่ถ้ามันใหญ่ไปนะครับ นักเรียนอยากจะให้มันกลับไปเล็ก นักเรียนก็จับเมาส์กดคลิกที่มุมนะครับ ที่มุมรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เส้นปะของรูปดาวนะครับ นักเรียนก็กดค้างไว้แล้วนักเรียนก็ลากกลับไปก็จะได้รูปเล็กตามที่นักเรียนต้องการนะครับผม ต่อมาเรามาดูคำสั่งในช่องสีเขียวคำสั่งในช่องสีเขียวเลยนะครับ ก็จะคือนะครับการเลือกความบางของเส้น ความหนาของเส้น เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนต้องการอยากจะเลือกความหนาของเส้น หรือความบางของเส้น นักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกนะครับ แล้วก็จะมีขนาดความหนาความบางของเส้นให้นักเรียนเลือกได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับในช่องสีน้ำตาลก็คือกล่องสีนะครับ นักเรียนสังเกตดูว่ากล่องสีอันนี้จะมี กล่องที่ 1 ก็คือ color ที่ 1 เห็นไหมครับ กล่องสีน้ำดำกล่องที่ 2 สีขาวก็คือ color 2 นะครับ อย่างกล่องสีดำ color 1 ก็คือสีรูปร่างและสีตัวอักษร สีรูปร่างคือถ้าหากนักเรียนต้องการใช้สีเส้นนะครับ โดยปกติแล้วมันจะเป็นสีเส้นสีดำโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนไม่อยากได้เส้นสีดำนักเรียนก็จับเมาส์ไปคลิกเลือกสีได้เลยนะครับ อยากได้เส้นสีแดงหรืออยากได้เส้นสีเขียวนักเรียนก็ไปเลือกได้เลยนะครับ แล้วเวลานักเรียนวาดภาพหรือนักเรียนเขียนนะครับ สี นะครับที่นักเรียนเลือกก็จะเป็นสีที่เขียนออกมาหรือวาดภาพออกมานะครับผมส่วนในช่องที่ 2 color 2 ก็คือสีของยางลบ โดยปกติแล้วนะครับ สีลบก็ต้องเป็นสีขาวใช่ไหมครับนะเวลาลบข้อความอะไรเราจะได้ไม่เห็นครับ จะได้เป็นสีขาวลบออกไปนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้นักเรียนมีความสุข และสนุกกับการเรียนออนไลน์นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณครับ